คว่ำเบาะลงแล้วตัดตัวบนตัวนี้เลยนะครับ 1 เซน อย่างแรกเลยนะครับที่ต้องทำก็คือคว่ำเบาะครับ แล้วก็ตัดเดือยบนตรงนี้ครับ ออกประมาณ 1 เซน ต่อมาครับ ตรงสปริงเนี่ยครับ ระหว่างสปริง มันจะมีจุดบอมๆตรงนี้ครับ เราไปดูข้างในของมัน ข้างในมันก็จะเป็นนูนๆแบบนี้นะครับ มันจะนูนออกมา เพื่อเป็นสลักกันตัวเนี้ย เราเอาตะไบฝนครับ ฝนตรงนี้ครับ เอาตะไบฝน เพื่อให้เวลาเราขยับเบาะ แล้วตัวเนี้ยมันเดินมาข้างหน้านี้ได้นะครับพอเราตัดเสร็จเราก็ลองปรับเบาะดูครับว่าเราจะเอาเอนแค่ไหนนะครับ จากเบาะตั้งๆก็เอนได้ แล้วแต่เราครับว่าเราจะเอนแค่ไหนเอนนอนไปเลย หรือว่าเอาเอนแค่ประมาณไหน ดูว่าคนนั่งเขาต้องการนั่งแค่ไหนนะครับ พอเสร็จปุ๊บ เจาะรูครับ ใช้น็อตประมาณเบอร์ 10 เจาะรูตรงนี้ ประมาณน็อตตัวนี้นะครับ ประมาณตุ่มนี้แล้วก็เจาะตรงนี้เลย แล้วก็เจาะให้ทะลุไปเลยนะครับ เจาะจากฝั่งนี้ให้มาทะลุฝั่งนี้ไปเลย พอเกิดรูแล้วนะครับ เหล็กตรงเนี้ยมันจะยาวมานี่เลย มันจะใหญ่มานี่เลยนะครับ พอมันใหญ่มาปุ๊บ เราเอาตะไบฝน หรือเลื่อยตัดเหล็กก็ได้ครับ เล็กๆ ฝนตัดให้มันเป็นรูบ่อมให้น็อตเข้าได้ วิธีการก็คือ เอาดินสอหรือปากกาเมจิกก็ได้ครับ สอดเข้าไปในรูน็อตนี้ แล้วก็ง้างเบาะไปมาเพื่อขูดให้มันเป็นรอยว่าเราจะตัดตรงไหน พอเราได้แล้วเราก็มาตัดครับ เอาปากกาสอดเข้าไปในรูแล้วโยกเบาะไปมาจะเกิดรอย พอเราตัดเสร็จหน้าตามันก็จะประมาณนี้ เพื่อเป็นสลักเป็นเดือยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกกับน็อตตัวนี้ทำให้เบาะของเราเอนได้ครับ นี่ครับเวลาปกติ <coughs> เบาะ คนนั่งก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับทำให้หลัง เวลานั่งมันเอนนอนไม่ได้ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ปรับปกติอะครับ แล้วก็ช่วยเอามือช่วยนิดนึงหรือนอนลงไปเลยก็ได้ครับ ก็จะนอนได้ประมาณนี้ ก็อิสระเหมือน ทำได้เหมือนเบาะคนขับเลยครับ ว่าเราจะเอานอนแค่ไหน โยกได้เหมือนกัน เดือยตัวนี้ช่วยได้นะครับในราคาที่ ประหยัดแล้วก็ง่ายทำง่ายมากครับ